ไปเป็นการเจาะ พื้นห้องน้ำครับ
จากเป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำรั่ว
อัดคลิปเข้ามา
ไป
อ๋อ ท่อน้ำทิ้ง
ตรงนี้นะ80 เซน กว้างหน่อยไม่เป็นไร
เอากว้างตรงกว้าง
กว้างท่ออยู่ดูท่อประมาณนี้นะท่อว่า
เอาริมนั้นก่อนเลยเนาะ
มันน่าจะขึ้นมาเนี้ย แยกเป็นข้องอเป็นชักโครก แต่วัดเมื่อกี้ศูนย์กลางมันคือ80แล้วก็เอากว้างๆเอาสัก30 คูณ 30เนี่ย เอายอมเสียพื้น
ไม่ใช่แล้ว
เอาสุดท้ายเนี่ยตัวกระแทก หมุนนี่
ตัวนี้ดีเหรอ
ตัวนี้ดียี่ห้อดี
อ๋อมันรั่วตรงนี้เลยเหรอพี่หา มันรั่วแถวนี้เลยเหรอ
มันมึงไม่ได้มาเดี๋ยววันนั้นมันมาเปล่า
ผมไม่ได้มาผมไม่รู้อะไรเลย
แล้วใครมากับเราอะ
ไม่ได้มา
ใครมา
แอปเบียร์กับผม
เอาไปทางไหนครับพี่
เอากว้างๆอ่ะแนวกว้างให้เป็นสามทางอ่ะ
ตามทางมันอยู่ตรงไหน
I don't know ถ้าผมรู้คงผมไม่คุณจอดหรอกครับ เจอท่อแล้วนะครับ ดูต่อไปนะครับ
นี่ทะลุลงไปข้างล่างได้เลยไหมเนี่ย
ไม่ต้องท่อมันวางบนพื้นข้างบนนี่ไม่เกี่ยวกับข้างล่างทะลุไปข้างล่างก็มีประโยชน์ ทะลุเพื่ออะไร
ไม่ต้องเจาะทะลุใช่ไหม
ทะลุมันจะไม่ดี มันจะ
เราทำบนข้างบนนี่เราไม่ทำข้างล่าง
ก็คืออย่าเจาะลงทะลุลงไป
ยังไงไม่ทะลุอยู่แล้วเพราะพื้นของฉันอยู่แล้ว
อ๋อโอเค จะได้เต็มที่
เป็นสามทางแล้วเป็นไอ้เขาหล่นท่อแบบที่รัชดาวะ
อะ อะไรอ่ะ
ไม่เป็นสามทางป่ะ สามตาป่ะ
อืม
หรือว่าเขาหล่นท่อเอาแบบรัชดา
ไม่หล่นนะพี่ตอนเนี้ย
เหรอ
หาอยู่กำลังหาอยู่ ไม่สามทางถูกแล้ว สามทาง
ฝากกดติดตามฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เอาออกมาเยอะๆเลยกว้างๆ
มันเป็นพื้นสองชั้น
ใช่
ก็จัดได้เร็ว ข้อต่อว่ะ ใช่ป่าวะ
ก็ต่อไม่ยาวอันนี้หรอก ก็ต่อจะสั้น
สามทาง เจาะไม่ใช่ระวังอยู่
ใช่
ไอ้เหี้ยอย่างแน่นนะ ทำไปได้
มึงก็เอาตัวนี้ออกดิจะได้ออก
เนี่ยจะเอาตรงนี้ออกตรงไหนเนี่ยเหรอ
ก็จะเอาดอกออกใช่ไหม
เออ
นี่ไง ตรงใต้มิวเนี่ยขึ้นมาข้างบน ตรงไหนที่ดอกมันงัด
นี่ไง
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เออ ยังไม่ออกเลย เอา แค่นั้นแหละ อ่านเกมให้ถูกเดี๋ยว
ก็มันถูก100,000แล้วมันตื่นเต้นเนาะ
เหรอ ตอนนี้ช่างมหาก็ไปหาหมอฟันมาแล้วนะครับ เจาะได้เจาะเอาเนาะ พอแล้วพอแล้ว ไปเปิด
มันมองไม่เห็นเลยพี่ เอาให้เห็นเป็นท่อก่อนป่ะ
แค่นี้กูรู้แล้ว
เทพขนาดนั้นเลยเหรอ
เผลอมันไม่รั่วตรงนี้ด้วยซ้ำไปรั่วที่อื่นด้วยกูว่า
เพราะมันไปไกลเกิน
เราจะดูทางน้ำเอาไง
แค่นี้ใช่ป่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการลองน้ำนะครับ เมื่อกี้ก็เอาสอบทิ้งในรถ
ก็ว่าอยู่
มีสามใบเอาลงเมื่อกี้เนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าจะมาที่นี่หรอก
ก็ตอนแรกมีกระสอบ
ไม่รู้ว่าจะมาที่นี่
ก็ไม่มีงาน ต้องมา
วันนั้นไอเบียร์เอาอันนี้มาเหรอสีนี้เหรอแบบนี้เหรอสีแดงเหรอ ที่เขาถามหา ใช่ไหม โอ้
อะไรจ๊ะ
ไอเบียร์วันนี้ไอเบียร์เขามาไอชาวอ่ะ แบบอันแบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอที่ไอชาวของเขามา
เออ สีแดง
เขาไม่เห็นมันอยู่ไหนวะ
มันอยู่นั่นแหละ
ถ้าเอามาเราก็ต้องเห็นเลย
อืม ไม่ได้เอามา
เหรอ
อืม เผื่อเขาก็เจอแล้ว
ก็แห้งนะตรง แล้วก็ เจาะเสร็จแล้วครับเจอท่อแล้วครับ แล้วเอาครับมีอะไรจะคุยกับ ท่านพี่น้องไหมครับ เอาคุยก่อน
ปวดฟันครับ แต่ว่า ถ้าเรากินยาก็หายครับแค่นี้เลยครับ
ไปหาหมอถอนฟันไหมล่ะ พี่น้องมาไปหาหมอถอนฟันออกท่านมหาเขาบอก
ทำงานเก็บเงินถอนฟันอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้ท่านมหาเก็บเงินถอนฟันครับ ใครใจดีใครใจบุญสุนทานก็
Wallet Wallet Wallet
เติมส่งมาให้พี่มหาเขาถอนฟันนะครับตอนนี้เขาแก้มบวมสองข้างนะครับ ปากบวมแก้มบวมหมดแล้วครับ
Wallet มาได้ครับที่เบอร์ 01234567890 ครับ
ไม่มีอะไรจะพูดครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมนะครับ
มุกพาเครียด
นี่คือทีมงานช่างเล็กครับ ช่องประปา ก็ฝากติดตามผลงานครับ ทุกๆครั้งที่ลงคลิปก็อย่าลืมเข้ามาดูให้กันครับขอบคุณมากนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แล้วลืมบอกครับเดี๋ยวคืนนี้มีแต่คลิปทำงานครับเดี๋ยว คืนนี้หรือพรุ่งนี้ครับจะมีคลิปคลายเครียดเบาสมองครับคือการแสดงชุดใหญ่ของช่างเล็กและทีมงานนะครับ
ครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบายนะครับ